สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดกะเพราตับไก่ค่ะ ผัดกะเพราตับไก่ ผัดยังไงให้อร่อยนะคะ ผัดยังไงให้ออกมาหน้าตาสวยแบบนี้นะคะ ตับไก่ไม่แตกค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ มีความอร่อย มีความเผ็ดร้อน สีสันสวยงาม เราไปดูขั้นตอนในการทำและวัตถุดิบกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือตับไก่ค่ะ จะผัดให้สวยนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะต้องเลือกตับไก่ที่สวยมาตั้งแต่ตอนแรกที่ซื้อมาจากตลาดค่ะ และขั้นตอนนี้เรามาหั่นตับไก่ เราจะผัดตับไก่ให้เป็นชิ้นสวยงาม เพราะฉะนั้นเราซื้อมาตับไก่เขาจะมีอยู่สองอันติดกันนะคะ ก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ จริงๆเราจะหั่นแค่สองชิ้นเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่ใหญ่จนเกินไปก็หั่นครึ่งเขาค่ะ ตับไก่ก็นำไปล้างกับน้ำเกลือนะคะ และนี่ก็คือกระเพราค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ตับไก่ที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำเขามาต้มให้สุกค่ะ เราจะไม่เอาเขาไปต้มให้สุกในกระทะตอนผัดนะคะ เพราะขั้นตอนตรงนั้นนานค่ะกว่าตับไก่จะสุก และขั้นตอนนี้แหละค่ะ เพื่อนๆจะได้ตับไก่ที่สวยนะคะ ยังคงรูปความสวยในตอนแรกที่ซื้อมาค่ะ และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆในขั้นตอนของการล้างตับไก่จะต้องล้างกับน้ำเกลือค่ะ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วค่อยนำมาหั่น หั่นเสร็จแล้วก็นำมาต้มให้สุกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตำพริกกับกระเทียม วันนี้เราใช้เป็นพริกแดงจินดากับกระเทียมไทยค่ะ กระเทียมไทยเราใช้ที่สองหัวปอกเปลือกออกหมดแล้ว พริกแดงจินดาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ แนะนำให้เป็นพริกแดงจินดานะคะ จะได้สีสันของกะเพราที่สวยงามค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดให้ทั้งสองหอมค่ะ จนส่งกลิ่นขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีอาการที่จามหน่อยนะคะ บางคนถามว่าใช้พริกแห้งได้ไหม ใช้พริกแห้งจะหอมกว่าหรือเปล่านะคะ แนะนำเลยค่ะ ชอบพริกแบบไหนก็ใส่แบบนั้นค่ะ พริกสดก็ได้หรือว่าพริกแห้งก็ได้ แต่แนะนำว่าต้องเป็นสีแดงนะคะ สีสันของผัดกะเพราจะได้สวยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดพริกมาจนหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตับไก่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติเลยค่ะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสหอย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุง ผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรมากแล้วค่ะ เพราะว่าตับไก่ของเราสุกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นผัดไปแค่แป๊บเดียวไม่นาน เพราะน้ำเขาน้อยนะคะ ให้เราใส่น้ำล้างครกลงไป เพื่อนๆบางคนจะสงสัยและบางทีจะถามว่าช่องอร่อยแบบบ้านๆ ทำไมผัดแล้วไม่ใส่น้ำปลา ก็คือส่วนของน้ำปลานะคะ เราจะเอาผัดกะเพราของเราเนี่ยไปรับประทานกับน้ำพริกน้ำปลา เพราะฉะนั้นน้ำปลาเราไม่ต้องไปใส่แล้ว เราเอาไปใส่ตอนเดียวตอนที่เรากินกับข้าวค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพราของเราก็ได้แล้ว และขั้นตอนของความหอมสุดท้ายก็คือใส่กะเพราลงไปค่ะ เราก็จะผัดไปแค่แป๊บหนึ่งเท่านั้นนะคะ ผัดพอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนนี้จะไม่ผัดนานค่ะ ใบกะเพราก็ต้องแช่น้ำไว้นะคะ ความเด้งของใบกะเพราสดๆที่แช่น้ำไว้ เจอความร้อนค่ะ และผัดสักแป๊บหนึ่ง ความหอมก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เราใช้เป็นพริกแดงสีสันของผัดกะเพราก็จะสวยมาก ถ้าใช้เป็นพริกสี อ่า สีเขียวนะคะ ผัดกะเพราจะไม่เป็นสีแบบนี้นะคะ ก็จะออกเป็นดำๆหน่อยค่ะ จะไม่สวย ตอนนี้ผัดกะเพราก็ได้แล้ว และปิดแก๊สเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จะเสิร์ฟใส่จานออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการผัดกะเพราตับไก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับวิธีการผัดกะเพราตับไก่ที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ